เราเป็นคนชอบแดด เลยขอให้แฟนพาไปที่ที่ฟ้าสวยที่สุดในฝรั่งเศสได้ไหม เขาก็เลยชวนเรากลับไปที่เมืองบ้านเกิด ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ไม่ค่อยมีคนรู้จักทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ตลอด1เดือนที่เราเดินทาง ยิ่งลงใต้ไปฟ้าก็ยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยจะมาแชร์รูทการเดินทางของเราสำหรับคนที่ชอบท้องฟ้าเหมือนกัน จุดหมายของเราคือเมืองชายทะเลในชายฝั่ง Cote D'azur แปลตรงตัวว่า The Blue Coast ด้วยฟ้าและน้ำสีน้ำเงินที่เป็นเอกลักษณ์ ก่อนที่จะเดินทางมาถึงบ้านแห่งนี้ด้วยความที่เราเดินทางในช่วง low season อากาศก็เลยมีความแปรปรวนคาดเดาไม่ได้ แต่ว่าเราก็จะบันทึกจุดที่เราประทับใจ 7 จุดการเดินทางมาให้ทุกคนในรูปแบบของไพ่ค่ะ การเดินทางของเราเริ่มต้นที่ปารีส ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งความโรแมนติก แต่ด้วยภูมิประเทศและตำแหน่งที่ตั้งทำให้ปารีสมีฝนตกตั้ง 162 วันต่อปี ทำให้ส่วนใหญ่อากาศที่เนี่ยขมุกขมัวไม่ได้เป็นอากาศที่สวยงามสักเท่าไหร่
เวลาพูดถึงท้องฟ้าในปารีสหลายๆคนจะรู้สึกว่าโอ้ยปารีสเป็นเมืองที่แบบโรแมนติกมากอากาศต้องดีตลอดเวลาเลยใช่ไหมแต่จริงๆมันเป็นเมืองที่อากาศค่อนข้างจะหนาวแล้วก็ค่อนข้างจะครึ้มวันนี้เป็นวันโชคดีเป็นวันอากาศดีนะคะ ก็คือฟ้าก็จะมีเมฆมีฝนแต่ว่าบางทีก็จะมีแดดส่องออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นแบบพอนึกถึงปารีสทีไรอะเราจะนึกถึงท้องฟ้าที่แบบต้องรีบฉวยโอกาสที่มีอะแบบถ้าเกิดแดดออกมาต้องเอาเลย แล้วเดี๋ยวก็เป็นแดดแล้วเดี๋ยวก็เป็นเมฆแดดเมฆสลับกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเป็นท้องฟ้าที่เปลี่ยนแปลงบ่อยและเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆเอาแน่เอานอนไม่ได้คือท้องฟ้าปารีส
ด้วยความที่ท้องฟ้าปารีสเป็นซะแบบเนี้ย เราก็เลยตัดสินใจค่อยๆเดินทางลงใต้กันค่ะ จุดหมายแรกนอก season ของเราเป็นเมืองเล่นสกีที่ชื่อว่าโคเท
We just arrived and the whole town is closed.
ตอนที่เรามาเนี่ยเป็นหิมะสุดท้ายของ season ค่ะ ทั้งเมืองและสถานีเนี่ยคือปิดหลังจากที่เราเล่นเสร็จแค่1วัน ทำให้มันไม่มีคนเลยแล้วทุกอย่างก็ราคาถูกมาก เป็น moment การเล่นสโนว์บอร์ดที่ประทับใจสุดๆ หลังจากนั้นเราก็ลงใต้เข้าไปอีกเพื่อไปเยี่ยมเพื่อนในฟาร์มที่เมืองชื่อมงตานค่ะ อาทิตย์กว่าๆที่เราอยู่ที่ฟาร์มเนี้ยเราได้ disconnect จากโลกภายนอก แล้วก็ได้เห็นการเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิอย่างเป็นทางการของอากาศด้วย เราได้ทำอะไรในฟาร์มนี้เยอะมาก เขาก็เลยมี EP เป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งก็จะ on หลังจากนี้ แต่การได้เห็นท้องฟ้าและฤดูใบไม้ผลิเป็นวันแรกที่เนี่ย คือเป็นอะไรที่เราจะไม่ลืมเลย จากมุงตานเรานั่งรถไฟลงไปสู่เมืองที่ชื่อว่าตูลง แค่เช้ามืดของวันนั้น เราก็ได้เห็นแล้วว่าท้องฟ้ากำลังจะเริ่มสวยขนาดไหน
We are on a train right now, currently traveling to the south.
My first impression of the city is this is such a cute little town. I mean, not a little town. This is tad bit bigger than a little town, but it's so cute. Yeah, everything is so colorful with the window pane, and I love the palm tree. I love when the city have the palm tree in it. It reminds me of that you are in the area that the weather is better now. Like hush hush child, the sun is here.
So I was walking from here to my school, which was there. And I was taking the bike to go to play with my friend right here and jam some music.
This is so cute. <gasps> Oh my god.
Welcome to Les Sablets.
I love this place. I love it so much. เราจะพาทุกคนไป room tour เพราะว่าห้องที่เรามาอยู่ตอนนี้มันน่ารักมาก ทุกคนอาจจะแบบน่ารักยังไงวะรกขนาดนี้มีแต่ของเราเต็มไปหมด แต่ว่ามันน่ารักมันแบบเป็นห้องเล็กๆ แล้วก็พอเปิดประตูเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับระเบียงที่มีวิวทะเลแบบพาโนรามาเลยแล้วคือเห็นทะเลตลอดทั้งวัน และในความรู้สึกของการอยู่ในห้องเนี้ยมันเหมือนทะเลเป็นของเราคนเดียวเหมือนเป็นจอให้เราดูอะแล้วก็ตัวโรงแรมเคยเป็นคาสิโนเก่ามาก่อน เป็นคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้เลยแล้วคือเราแอบไปดูภาพเก่าๆมาก็คือขลังมากแบบคนเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนตึกอันเนี้ยในคาสิโนให้กลายเป็นตัวโรงแรมอันนี้ค่ะ ซึ่งเพิ่ง renovate เสร็จไม่นาน renovate เสร็จประมาณช่วงก่อนโควิดเท่านั้นเอง ก็ใหม่เอี่ยม จะเรียกว่าใหม่เอี่ยมได้ไหม เรียกว่าเก่าแต่ก็ใหม่เอี่ยม งง เก่าแต่ก็ใหม่เอี่ยม นั่นแหละทุกคน น่ารักมาก
ในที่สุดเราก็มาถึงที่ที่ท้องฟ้าใสเคลียร์ไม่มีเมฆสักที เป็นอากาศดีๆ ที่เหมาะกับการนั่งริมทะเลแล้วก็กินไอศครีม Magnum Mango Yogurt Parfait เป็นไอศครีมโยเกิร์ตเข้มข้นพร้อมซอสมะม่วงเคลือบ white chocolate จากเบลเยียม ทั้งหนากรอบและก็ฟินสดชื่น เป็นรสชาติเปรี้ยวอมหวานที่เหมาะกับวันที่ท้องฟ้าสดใสในช่วงหน้าร้อนที่สุดเลย วันที่ฟ้าใสและลมแรงแบบนี้ นอกจากไอศครีมแล้วคนที่เนี่ยก็ออกมาเล่นเรือใบกันด้วย ส่วนเราตัดสินใจว่าจะขึ้นไปบนเขาที่สูงที่สุดของเมืองกันค่ะ
Epic parking. <laughs> Epic.
This is the secret beach that the tourist doesn't know, but he came all the time when he was young. And it's so quiet, so small. I wanted to swim.
You will this summer.
It looks so clear.
I don't know if you can hear me or not, but I hope you guys can hear the wind right now. It's like, <laughs> I feel like this all the time. It's like so windy. But the reason that the sky is clear is because today is windy. So thank you, wind, for such a nice sky.
บนยอดเขาที่เนี่ยมีโบสถ์ที่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปจนถึงข้างบนจริงๆอ่ะจะมองเห็นประเทศตูนิเซียได้ในวันที่อากาศดี เมืองนี้มีความเกี่ยวข้องกับการเดินเรือมากจนกระทั่งขนาดในโบสถ์ยังมีของแต่งโบสถ์เป็นเรือเลย วันนี้ทั้งวันเป็นวันแรกที่ฟ้าเคลียร์ไม่มีเมฆเลย แถมชายหาดก็น้ำเป็นสีน้ำเงินสมชื่อ หลายๆคนอาจจะรู้จักเมืองที่ชื่อนีสหรือซานโทรเปสซึ่งเป็นเมืองชายทะเลที่มีชื่อเสียงมากเหมือนกันในฝรั่งเศส ที่เนี่ยอยู่แถบเดียวกันเลยค่ะ ต่างกันที่ไม่ค่อย popular เท่าไหร่ ก็เลยรู้สึกว่าเป็น gem ลับที่ประทับใจ อยากจะให้ลองมาเยี่ยมกัน
นี่เป็นฟ้าวันแรกของเราในเซโบสวยมาก มาตอนกลางวันที่แบบมันเป็น cloudy นิดนึงตอนนี้คือหายไปหมดแล้วแล้วแบบพระอาทิตย์กำลังตกสวยมากแล้วข้างหลังก็คือเป็นทะเล แล้วอากาศดีสุดๆไปเลย ชอบเมืองนี้จังเลยอ่ะ
เราอาจจะมีโอกาสได้กลับมาเมืองนี้บ่อยๆ ก็เลยอยากจะบันทึกภาพท้องฟ้าพระอาทิตย์ตกในวันแรกที่เราได้เห็นเอาไว้ ในตอนกลางคืนที่ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มจนถึงดำอะเราว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้อยู่กับตัวเองมากที่สุด เหมาะกับการที่จะคิดไอเดียแล้วก็ทานแมกนัมช็อกโกแลตลักซ์ เป็น late night treat ที่ดี เป็นไอศครีมช็อกโกแลตเข้มข้นพร้อมซอสคุกกี้ เคลือบช็อกโกแลตจากเบลเยียม หนากรอบสัมผัสนุ่มเข้มข้น เหมาะกับช่วงเวลานี้มากๆค่ะ หลังจากนี้ปั๋นก็มีได้เดินทางไปที่อื่นต่ออีกนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์แบบไหนหรือไปที่ไหนเนี่ย ก็อย่ามาลืมเติมความฟินให้สุดทุกช่วงเวลาไปกับแมกนัมกันนะคะ ปั๋นน่ะทั้งชอบไอศครีมแล้วก็ชอบทริปนี้มากๆเลย หวังว่าทุกคนน่ะจะมีความสุขแล้วก็ประทับใจกับโมเมนต์7โมเมนต์ที่ปั๋นเลือกมาวาดเป็นไพ่ให้ดูกัน และนี่ก็คือผลงานที่เสร็จแล้วค่ะ ใครชอบใบไหนสถานที่ไหนก็อย่าลืมเก็บเป็น list ไว้สำหรับวันนี้เราก็ไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย